เผ็ดเด้อจ้าลุงจะบอกให้เผ็ดเด้อลุงสิบอกให้ โอ้ เอาเผ็ดกูก็เผ็ดเลยมื้อนี้ลองมึงล่ะ
แดง
สวัสดีครับมาพี่น้องครับมื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยากะทิพี่น้องโอ้หอนๆเลยไอหามๆเลยพี่น้องเพิ่นนะ โอ้เนี่ย กินผู้เดียวแซ่บๆมื้อนี้ โอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวมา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 ครับมา แซ่บเลยมื้อนี้โอ้ เครื่องแน่นๆเลยพี่น้อง มามาพี่น้องมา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 
ลุงกินน้ำแน่
อิหยังล่ะไม่ได้ใส่
กินน้
โอ้มาเด้อกินแซ่บมากินนำกัน อืมพี่น้องใส่เลยเผ็ดกระถินใส่เลยพี่น้อง ใส่เลยแซ่บพี่น้องนี่ เอา <coughs> คันยัง
ำมันขาด ขาดดอกพริก
โอ้เอาใส่ใส่อย่าใส่หลายเด้อ กินบ่ได้เด้ เผ็ดเด้อจ้าลุงจะบอกให้เผ็ดเด้อลุงสิบอกให้ โอ้ เอาเผ็ดกูก็เผ็ดเลยมื้อนี้ลองมึงล่ะ
แดงเดือด
โอ้เดี๋ยวส่งคนก่อนบางซั่น มาสุดใดเนาะจ้าเนาะบัดนี้
กินเผ็ดเผ็ดซ่วงซวง
กินเบิดเด้อบ่ว่ากินงองแงก บ่ได้เด้อเจ้าด่ามันเด้อพี่น้องมันกินบ่เบิดนี่ ด่ามันโลด เอา ไปพี่น้องครับมาแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้ออย่ามาลูกอย่ามา ก็ผักกันจองนี่พี่น้องโอ้ลวกมาอย่างดีผักกันจอง
จ้าอันนี้นั่น
โอ้ฝนตกแม่ น้องเบียร์เจ็บปากกินบ่ทันได้อยู่โอ้เสียงฝนเนี่ยเข้ามาเลยนี่ บ่จ้า
แล้วก็ลุง อุ้ยควัน
เผ็ดแบบ อืม
อืมห่อน ห่อนมันกูหยิบได้
อืม
ทำหน่อยกัน
โอ้ อืม
เนี่ยหมูยอ
อืม
อืมหมูยอแซ่บ
อืม
อืม
ครับลูก กลับมา
จ้ะ อืม
พันรสจ้า <coughs> อายมหามอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ กินคำใหญ่บ่ได้มันห่อนดิ
เนี่ย
มื้อนี้ฝนตกทางพี่น้องตกบ่
เขาอยู่เขา
อืม
ว่าป้ารู้ไหมอ่ะ
อะไรลูก
เจ๊แม่บอกว่า ถ้าถ้า ถ้า
อืม
ถ้ากินข้าวหมดอ่ะแม่แม่จะให้เยลลี่
โอเค
อุ้ยเยลลี่
เยี่ยมไป กินเลยลูก
เราเล่นเราเล่น
<laughs> เราอยู่เป็นไข่พี่น้อง โอ้ เฮียเธอเข้าอีกบ้าม เออกินมือหัดหัดใส่เสื้อผ้าโลด
อืม
ยิง หอม หอมเมื่อกี้ อืม จ๋าลงเผ็ดแห้ง คุณเศร้าใส่พริกพี่น้องเมืองหลวง
แดง
อืม อื้อหือ
อืมจ้ะมันเสียงเขาปุ่น
ครับ อืม เส้นนี้อ่อนนุ่มเหนียวนุ่มดี รถเอา ระเบิด
อืมตอนไงซอสใจแห้ง
ตอนใหญ่ป่ะ
จ้ะ
อืม ทำยังไง อืม
ผักไผ่นี่เข้ากันกับขนมจีนแห้ง
เข้ากัน เป็นเมนูที่แซ่บ อืมจับครับ เพิ่นละบ่โอ้สิพี่ จ้า ยังบ่ทันเซาฮ้อนเด้พี่น้องนี่ ล่ะ แซ่บอยู่อ่ะ อืม ยัง
ยังใช่ยัง
ไป
จ้ะ
จ้า
จ้ะก็บ่มั่นใจเจ้าของจัง
มันเจ้าของอ่ะ เออสิว่าลุงเลยเนี่ย กล้าใส่เสื้อขาวมากินแบบนี้
ใช่เลยแหละ เปื้อนนังสัก
อืม
ขอให้ง่ายๆมีความสุขอ่ะ
อืมเนาะ
<laughs>
ความสุข นั่นตัว นั่นดึกตื่นสาย สไตล์หญิงจ๋า
ชิว
อืม สไตล์หญิงจ๋าแต่ว่าบ่สไตล์แม่ยา ไปมา
รับบ่ได้บ่เป็นหยัง
ว่าต่อ หาฟัง
แยกเรือนกันอยู่บ่ต้องอยู่นำกัน
โอ้โห อืม ตายแล้ว
มีการโนสนพร้อม
รีบจ้า
แต่พี่จาขี้ดื้อ
อืม อืม หนังไส้ว่ะ หนังไส้หน่อยว่ะ กล่าวว่าเอ่ยป่ะ บ่มีอยากเอ่ยบ่เล่นน้ำบ่
จากขี้ดื้อ
อืม
ก็เหมือนมายุนแหละ เหมือนกัน
อืม
<laughs> สรุปมายุได้หลังจากมา
อืม
<laughs>
มันก็ลองกินกัน
โอ้เส้น มันร้อนทั้งร้อนทั้งเผ็ด
อืม ว้า เราเป็นคนใส่พริกเนาะ อืม จับจ้า
มันสิแซ่บเบิดล่ะ
อืม
ก็คงสิแซ่บ
เอามา รสรสลูก ลูกต้องพริก อืม พอดีเลยครับ อืมบ่
หือ
อืมบ่ เอาสุดก่อน
อืมจะเผ็ด
เผ็ดตัวใส่พริกหลาย อืม อืม จับจ้า เนาะ พริกมาเบิ่งซื้อได้บ่กินครับ
มาโซ่ซื่อ
อืม
เอาละจ้าพี่น้องจ๋าใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจ้าจ๋า Channel แล้วก็หญิงเป้แซบเบอร์หรือว่าหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ้ากับลุงหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ